ฝนตกนะคะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะ จะตกอีกฟังเสียง แต่ตอนนี้พ่อใหญ่เพิ่นกำลังปลูกบัวนะคะ
โอ้แบบอันนี้มันน้อยแค่โก
เดี๋ยวเราก็กำลังจะมาดูพ่อใหญ่ปลูกบัว
โอ้แสดงว่าน้ำเลิกแห้งนี่นี่ มุดลงไปเอาเนี่ย
ต้มหัว
ไม่เอาเลย แยกกันออกก่อน นั่นมันมาหาตัวนี้
คือที่สุดเดี๋ยวเพียงเอิก
สายมันคือดอกบัวนี่บ่
ใช่ใช่ แลกกันนะคะ ถอดสายมาให้ แลกกับไปเอาเสียมมาให้
แกงใส่ปลาทูมันแซ่บ
ปลานิลจ้ะ
มันหน่อยเฮาก็มีเด้
ต้นแก่ก็มีตัวหน่อย
นี่เอามันหิมมันก็มี
เออมันก็ยายยิ่ง
หัวหนึ่งฟูไปผลด้วยลูกพี่
ไป
พูน
แล้วผลเปลี่ยนเอาไว้เบิ่งในเครื่องละ
โอเคแล้ว ได้
เครื่องเนาะ
ตรงนั้นได้5 สายแล้วพอแล้วพ่อใหญ่ เท่ากับ7 สายแล้ว พี่ FC เพิ่นแซวมา
ว่า
ว่ากันแล้วไง ว่าแล้วว่าของมันต้องมี
อะไรของมันจะมี
<laughs> บัวไงพายเรือเก็บบัว
โอ้พายเรือเก็บบัว เอาไม่มีแล้ว นี่เห็นละ
กระปุก จ้าเอ๋ ปุกเอ้ยจ้ะ
ก็ต้องไปซื้อไก่นะซื้อไก่เขาสิได้ต้นใหญ่มาเลย ซื้อไก่ต้องมาเพาะอีกซ้ำสิได้ดอกมัน
ปลูกวันนี้ออกบานพรุ่งนี้เลย
เออเป็นปลูกมันนี่บ้านมืออื่นโลด
<laughs>
พ่อเอาอีกเนาะหลังเนาะ มีไรวะ
พี่ๆฝนมาแล้วหลังบ้านขออนุญาตนะคะ
ใช่เพราะเวลาฝนตกอยู่หาที่หกก็ได้หลายเท่าละศอกสองศอกเลย
เดี๋ยวจะมา อัปเดตให้พี่ๆดูอีกครั้งหนึ่งนะพี่ๆนะ ขออนุญาตก่อนลูกหมูลูกหมาจะทะเลาะกันแล้วนี่ค่ะเหลืออีกเยอะเลยเนี่ย
เอาอะไรมันจะมัน
หลังบ้านต้องหลบฝนก่อนนะคะ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว ทำต่อพี่หลังกำลังรื้อ ต้นสโนน้ำออก กับหญ้า เพื่อว่ามันจะได้สวยงามไปดูพ่อใหญ่กันฝั่งโน้นจ้ะ ดูผักหลังบ้าน ไม่รู้จะรอดไหม กำลังเกิด อันนี้ คะน้าขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะคะล้อมแหลม ต้นหอมก็หน้าตาไม่น่าจะรอด อาจจะเค็มขี้ไก่ก็ได้ อันนี้รื้อหรือปลูกจ้ะ
หรือผักเอียนครับด้วย
ผักอีเอียนแปลว่าอะไรจ๊ะ
ผักคุณเอียนผัก
ผักกุนเอียน สโนน้ำนะคะพ่อใหญ่รื้อออกอยู่จะได้สวยงาม พรุ่งนี้เนี่ยจะบานฉ่ำเลยดอกบัวโอ้ยมันกลางกอแล้วตอนนั้นพ่อใหญ่เนี่ย อันนั้นนะอันนั้นคือโอเคเลยคือรูปทรงเขาไม่พับมากเขากลางใบแบบพรุ่งนี้ทำงานต่อเลย อันนี้กำลังขดขดงองออยู่ กำลังจับทิศทางว่าเอ๊ะเราจะไปทางไหน <laughs> ทางบ้านสั่งบัวสามสีมาด้วยพ่อใหญ่ มีสีม่วงสีชมพูแล้วก็สีฟ้า สั่งมาแล้วเดี๋ยวอีกสักวันสองวันก็น่าจะถึง พ่อใหญ่ก็มาลงสาบปลูกให้อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ อันนั้นกอเบบี กอไม่ใหญ่มาก
ไม่ใส่ริมก็ได้
กอไม่ใหญ่มากก็ใส่ริมตลิ่งเอา นี่เหลืออีกเยอะเลยนะคะนี่ เต็มสระแน่นอนเอียดเอียด
โอ้ขาดไปเลย
หลังบ้านจะปลูกผักกระแยง อันนี้ที่ที่ปลูกไว้รอบก่อนหนึ่งกอ เก็บกินบ้างแล้วนะคะ อันนั้นกอหนึ่ง ไว้สิแกงหน่อไม้ไว้สิแกงปลา อันนี้พี่หลังเก็บมาให้ บอกให้แกเก็บมาให้ไม่รู้แกไปลักของใครมา อาจจะปลูกไว้ให้เป็นแปลง
เป็นอย่างนี้
ริมตรงโน้นนะคะ จ้ะ อันนี้ สระว่ายน้ำพ่อใหญ่นะคะหลังคาก็ต้องทำใหม่ แล้วก็ต้นไม้ตัดออกหมดแล้วนะคะทรายก็รื้อขึ้น
บ่มานำเลยเพิ่นว่า
แล้วหนาหนาวเขาก็ทำการเปลี่ยนน้ำใส่นะคะแล้วก็ใส่ผงคลอรีน
น้อยแล้ว
อันนี้ก็จะทำหลังคาแบบไม้แล้วก็ทำด้านข้างด้วยนะคะ อันนี้ตอนนี้
เงินแต่ละมาเราต้องมา เราต้องมาแน่นอนเราบอก
ฝั่งนี้ก็ตัดต้นไม้ออกแล้วนะคะ
เรื่องอะไร ขึ้นมา
มีน้ำมันไปเลาะบ่ได้เด้
กำลังละ
ไปรอแต่ละ
ใกล้ละพ่อใหญ่จะทำให้มันเสร็จนะพี่ๆวันนี้
หมู่เขานั่งคุยกัน
ปลูกบัว อันนี้ผักกระแยง ทางบ้านปลูกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนั้นก็ต้น มะละไม่ใช่ กระเจี๊ยบเขียวนี่ค่ะ กอนี้ใหญ่มาก
ตัวนี้หิว
กอเดียวอ๋อสองกอที่มันใหญ่มากๆบิ๊กบิ๊ก
นี่ตัวนี้ใหญ่มากเลย
ไม่กอที่ปลูกไปแล้วใหญ่ที่สุดอันนี้กอรอง
นี่แล้วใหญ่กว่า
ตรงนั้นใหญ่กว่า ใหญ่กว่ายาวกว่า
ใหญ่ที่สุด ขุดดินก่อน
ขุดหลุม
ยังไม่ได้
พอบัวเราติดแล้วแน่นๆเราก็ซื้อเรืออีโปงมานะ เอารุ่นที่หลังบ้าน
ขอให้เรื่อยโป่งเด็ดดอกสน
เอาตัวที่หลังบ้านว่าอยากได้อะตัวนั้นนะมันจะได้ไม่คว่ำ ถ้าอีกสักหนึ่งอาทิตย์เนี่ย กอบัวแบบมันขึ้นโตมันเศร้าหักเศร้างอมันคือสีงามเนาะ <laughs> แบบว่า
ตัวนั้นมันตัดออกมาตัวนั้นหักเอามาตัดออกแล้วมันสิขึ้นมาใหม่เนาะ
อันนี้คือ ตอนปลูกนี่คือเข้า
เนาะหลังเนาะ
ตั้งโตบ่ทันได้
อุ้ยเอาตะไคร้มาตัดปอดปอดเอามีดมาก็
โอ้ย
ไม่ยากเด้
คือคุยแท้เนาะ
อุ้ย
เอาลูกชายค่อยของ มาแม่ลูกมาแม่ จ้าพี่ๆขอบคุณพี่ๆทุกๆกำลังใจนะคะ
อุ้ยใหญ่แฮงเลยตัวนี้
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้า
โคตรเลยตัวนี้
เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
โคตรเลยนะจ๊ะ